เป็นยังลูกเป็นยังนะ ไพ่ตีน่ะ ป้ามนบ่ ป้ามนจะตีบ่
มา มา
จะไปเห็นยัง
นี่มาดูเบิ้ล
เออเขียนจะป้ามนบ่ โอ้
มาเลยมาเลย ขอโทษเลยขอโทษเลย
ขอโทษป้าก่อน ขอโทษป้ามนก่อน บอ
ขอโทษขอโทษ ขอโทษ
ขอโทษป้าก่อน ตี โอ้จีจะปู้เลยบ่ลูกว่ะ บูบูว่ะนะ
ยังค่ะ
เฮ็ดอีหยังกัน เออ
สุก
อึดสมบ่ใช่ไหม
มันหวาน
ขาดสมบ่ใช่ไหมล่ะ
หาสมไปก่อน
โอ้เนาะ ใครอยู่ขาดสมเนาะบ่ขาดหวาน ขาดหวานแล้วพอแห้งนะน้ำตาหล่น ตาตก เอ้ยเนาะโอเคให้พี่น้องเอ้ย กลับสบายดีและสวัสดีเด้อไว้พี่น้อง
สบายดีเด้ อ
เอฟ ซี คือเก่าคือเดิมเนาะแล้วมาอยู่ทางในและต่างประเทศดีต้อนรับเข้าสู่ซ่องมาน้องเปียวคือเก่าให้พี่น้องเอ้ย
ให้ลงมาเลยเลยเลยเอา
เฮ้ยเนาะ บ่มีบ่งัวควายมากินหญ้าพวกไหน
บ่มีเลย
งามงามหญ้าก็ต้องกินได้
มา มันโป่งขึ้นลายขึ้นละ
เออป่งขึ้นลายเลยลูกเอ้ย ว่าสิขึ้นไปเอาสายชาร์จแบตขึ้นนี่ก็ลืม
ฝนตก
แบตไหนนั่นบ่
เอาตู้เลย ปะไม่ได้สิพากันขึ้นเฮือนน้องยูริให้พี่น้องเอ้ย
เราอยู่เพื่อนกันต้องไป
บ่ขึ้นลูกก็อยากขึ้น บ่ขึ้นก็อยากขึ้นลูกก็ได้ ฮอดให้พี่น้องเฮือแต่งเฮือแต่ง
บอกก็ต้องขึ้น
ใช่ใช่เบิ่งหัน
อยู่เพื่อนกัน
อยู่ทางหลัง
ไหนว่าหยอกพี่ดิ
ผมก็พึ่งพุบพุบอยู่ผมก็ได้
มาสู้ตามครับ
ผมปรุงไม่เลย <laughs> พึ่ง
แม่สู้ตาม
น่าถึงดอกตรงไว้นะ
พึ่งวับพึ่งวับอยู่
ฮัลโหลป้าเป๋าใครขับเนี่ย
แม่ตัวได้ขับ
เอา <laughs> ตัวได้ค่ะวันตัวตัวละ
ทางคนร่ม มันสลายคน
ถ้าคนล้มนะเจ็บแต่ผู้ดูนางมา
เลย หัวงองหน้าแล้วนี่นะหัวกันเอื่อยหนัง
เออ ยันเอื้อยยันเอื้อยนั่งหน้า
อืม มันแท้ดิ
อ้าวเนาะ
อืม
ฝนตกแห้งจากแรงไหม เมื่อคืนนี่ผ้าผ้าให้พี่น้องเอ้ย ผ้าผ้าเฮือน เฮือนกับเฮือนญาติพี่น้องทางแม่น้องเปียวแหละ
แล้วพี่
ไอ้กระเบื้องแล้วแตกได้เนาะ พาลงไงหม่อง
ประตูมึงเยี่ยม
ประตูบางเยี่ยมบ่ เออ เห็นกระเบื้องแล้วแตกประมาณแผ่นหนึ่งเลยแหละตะลายแห้ง
มันขึ้น
ขนาดอยู่เฮือนแท้ยังมาปลอดภัยอยู่
ก็ขึ้นเลย
<laughs> คิดว่าอยู่เฮือนปลอดภัยยังมาปลอดภัยเลยเดี๋ยวนี้
ว่ายังเมื่อคืนนี่มันพาเสร็จเมื่อคืนนี่วะ
มา
แม่
จะขึ้น
ว่าพาแล้วมันแห้งครับ
ผ้าหลังแห้งกันนะ ดังตึ้งหมดอ้าวตะเก็บโทรศัพท์กันกันน้ำกว่าท่าน ตอนแรกเข้าผุนทันมาเนาะแบบผุนบ่ตก
แม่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 เอ้ยตอนมันสิตอนมันสีห้องนะมันผ้าขาวก่อนจังลงมาผ้าขาวเลื่อมไปเลย
บ่ เออ ปะ เพราะว่าเพื่อนทำมันมันลาบมันช่องมันมันแปดเลยเนาะมันอยู่ตรงไทยตรงหน้ามันแปด
อื่นแบบอื่นจะมีเขา
แม่แม่ว่าคือไว้แทนหลัง ได้เลยนะ
เออ
ของเยอะ เจ๊เป๋บ่เป๋เป๋จะไปใช้หลายคนดูบัตร
โอ้ยน้ำหนักข่อยสี่สิบปลายแล้วเนาะ
น้ำน้ำหนักทางสหาย
ในเช้าไอเบลสิบห้า
ห้าสหาย
สหาเลย ขึ้นแล้วบ่
ป้า เจ็ด
วันร้อยร้อยปลายโล
นี่นี่สิบเอ็ดโล
รวมกับวันร้อยปลายโลแหละ หาหัว
ระวังเด้อลูกเด้อทุบไปเด้อ
อ่ะพี่น้อง ประตูนั้นเดียวเบิ่งเลยสิไปใช่นี่นะ เบ่งแห้งได้เวลาขึ้น โอ้ยสิลงไปห้องมัน เพื่อมันจะอวยไร ตกคลองไปแห้งเลยเนาะโอ้ย แม่เอ้ย
เดี๋ยวนะเดี๋ยวได้ดิย่อนะแม่นบ่
เออกันใจอยู่ กันใจว่ามาบอยู่แหละ
ครับ
เดี๋ยวตัวชนะ มันปิวสนามกัน
เออ
นี่เนาะ
อย่า
โลกเลยจ้ะ
ควยตู้ให้ได้เราผูกทาง ของบ่
ของคอย
อะไรบ่
เป็นมัน
อยากเงียบๆเลยอยู่บ้าน
แม่ ป้าพ่อปลานักโลอันดับเอาว่าไป
โอ้ดับแน่เลยกันเนาะ แล้วแล้ว
คนเดียวคนดำคนเดียว
เฮ้ยเราก็ขึ้นไปกินข้าวแล้วเราท่านได้ขึ้นตะเบิง
เออ
ชนงัวบ่จะไปชนแม่คือมาบุญบ่
เจอบ่
<laughs> เออเจอไปเลยทางมาบุญกันนะโอ้เนาะ
ฮอดฮอดอาทิตย์แต่ว่าเรายังไงเนาะเอ้ย
คันได้หอดเนาะ
เจอจ้ะ
เพราะว่าออกรถประมาณสองมื้อก็ขึ้นเหนือได้บ่
แม่เนาะ
ฮะ ประมาณสามสี่มื้อนี่แหละ
อ่า
<laughs> ว่าได้แม่มันตื่นหมดตื่นน้ำเนาะ มันแล่นแล้ว แม่ย่านน้ำอยู่แล้ว
แม่อันนี้เลี้ยงงัว
เออเลี้ยงงัวหรอก เฉพาะอันนั้นหนาซื้อกาเบิดเป็นสองหมื่นจ้ะ
พูดแหละ
แวนบ่ได้ดีได้รถซื้อรถแพงนี่ก็ได้ อะไรก็แพง ยามเสียก็แพง
คือรถแพงอะไรก็แพง
แพงตามซื้อรถอะ ทางปลาจอยแม่นนั่งไห้ได้จักปลาจอยเฮาจะไปโซ
นั่งเรา
เออจะมาสึกยาลมยามองสองอันสามอันแล้วจัก บ่ได้โทรประเด็นน้ำเล่า
ได้ก็ไปจักละ
เรารถนะต้อนรับอย่างดีได้รถเราน่ะ พาเขาพาน้ำต้อนรับอย่างดีเลย โอ้เลี้ยงสัตว์บ่ได้นี่เนาะบ่มีการควบคุม เลี้ยงแบบธรรมชาตินะให้พี่น้องไอ้อันตราย อันมือเมื่อนั้นกันเนาะคุ้ยจักมาใส่ โอ้นั่นก็ได้โอ้ตัวเดียวแบบโยดโยดไปนำทาง เออขับมืดได้ได้ไหมพี่น้องมันอันตรายตัวนี้แหละขับรถ ทางหลวง ว่างอย่าง วางตะเวะกับงัวควายทางกันไป หากลางเว้นมันเป็นอย่างแล้วกลางคืนนี่แหละอันตราย โมเห็นมันมืด ไปเดี๋ยวเพื่อนจะมาอยู่นี่ รถแม่น้องเปลวก็ไหวนี่ตั้งแต่เมื่อนั้นเลยมันขึ้นมาเอา ย่า เออ ภายในต่ำอย่างนี้เนาะ โอ้ เออเพื่อนนี่พาเห็นอย่างนี้ กำลังหิวเข่าวพอดีเลย อ้ายเนาะท้องห้องเจาะ เจ๊แมงอันนี้ดุแมงใหญ่ เออ ผักอะไรอ่ะ เออ ทำไมเธอ เธอไม่ได้ผักอย่างเดียวนะเธอทำหน้า <laughs> เธอทำหน้าเหมือนจะสับฉันมากเลย
นี่นี่นี่นะ อันนี้
โอ้สบายดีลูก สบายดี แม่แม่จะหายแพ้นี่ล่ะ บ่ พอจะออกจากเฮือนไม่ได้หอมแก้มให้บ่ ป้าสงสัยผัวบ่หอมแก้มออกจากเฮือนแน่ๆเลย อ่าหายโหดแท้นี่เนาะ สิ้นเป็นตอนจนยับเบิด อืม แล้วปะ ผู้ ได้ยินนะผู้ <laughs> ถ้าคนบูว่าหายกับผัวได้ดิ เอ้ยเนาะละลาบหมูเฮ้
กินข้าวลูกก็แข้งก็ขาอยู่กินนี่เมื่อืย
อ มธรรมดาเลยเนาะมีลูกอะ
ก็อีนี่กับโป๊ะโป๊ะ
<laughs> เปลี่ยนแล้วบัด <laughs> ลูกไปเลย <laughs> ลูกไปแล้วเปลี่ยนเลย ยังนี่กะเพื่อจะขึ้นมานี่กะบอก ไอ้ ขึ้นมาถอยเด้อเลย อู้เนาะ ตามนมเพิ่นก็เล่นสไลด์อยู่
ไม่ได้
โอ้
ไม่ได้
ลูกผู้เดียวได้ในขนาดลูกผู้เดียว
พอแล้ว
เอาเดี๋ยวมันเป็นก้อนได้ค่ะ
ยาแล้วเห็นกันกินแล้ว
เนาะ
ของมันหน่อยละ
โอ้เฮ็ดไว้ใส่หิวข้าวอยู่เลยนะ ใช่ปะ คือใส่จุดจีจุปูงามแท้มื้อนี่
เด็กบู
โอ้จีจุปูเลยบ่ลูกว่ะ บูบูว่ะนะ
ยังค่ะ
บ่ ใส่บูบูได้บ่นี่ อ้าวบูบู โอ้ไรนี่พ่อมันนี่
ถ้ากลับมานอนได้บูบู
เออไปหาล้างตีนเนี่ยแล้วลูก ไปลงล้างตีนก่อน
มายังไงยังไงกินยัง
เออมาเปื้อนก็ไปด่างเลย เออ
บ่เปื้อนบ่
ทุเรียนลูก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 ทุเรียนลูกเปลี่ยนบนนอนพอดัดลงมานั่งกินอยู่พี่
อันนี้เอ้ยนั่งกินไปลูกมาพี่
เห็นหล่อแมงวันเขามานำได้ชุดเลย ดีใจ เสืองามแท้นี่บ่ ไพ่ชื่อให้นะลูก ไพ่ชื่อให้นะ เออตัวนี้ก็งามหมดบ่ จะถอดออกเลย โอ้มีแต่เสืองามเลย อ๋อตัวนี้ก็งามเนาะ
สุดนอนน่ะนะ
เริ่มโซ่มีอย่างก็เริ่มจากอ้างงูได้ได้เสืองามก็อ้างป้าได้เลย <laughs> โอ้ตัวนั้นชุดนอนตัวนั้นโด
เขียวไหมวะ
ป้าออกนอกป้าป้าไปนั่งหูป้า
เอานอกปะ
ป้าไปดินนอกป้าลูกป้า เน่เหนื่อยมันเน่ เน่กำลังมาเนี่ยเน่ก็ได้ <laughs> โอ้ยเนาะ โอ้เปลี่ยนใหม่แล้วบ่เนี่ย เปลี่ยนปูใหม่แล้วบ่
อยู่ไหน
เออ
อยู่ไหน
นี่ดิ
ผืนมันนี่
บ่นี่ได้ เออเพิ่นเปลี่ยนพื้นบ่ เออตัวทางนี้เก่าแล้ว
เดี๋ยว
โอ้นี่นะมันได้พัดฉีกปื้มนี่นะ
ยูริ
โอ้อ่านอ่านอ่านลืมแล้วจักนี่ อ่านแม่ อ่านหนังสือเยอะลูก อ่านหนังสือ นี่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 อ่านนี่อ่าน อ่านดู ฮะ
ยังไง
เป็นบ่สลายสลายอ่ะเสียเสียนะ
อันนี้หมวดอันนี้ไม่บ่
เอาเอา
ลืมนะ ตา
อ๋อฟังเพลงก็พออาทิตย์รุ่นแหละ
ยเนาะ
ว้าจับ
เบิดเงินตั้งเท่าไหร่ล้านลืมเลย
แต่ว่ายังงานได้อยู่แต่ลืมอันนี้
ลืมใช้ดูเบิ่งหัน
ถ้าบ่มีตัวแต่อากาศบ้า
เสียเสียได้ลูกเอ้ยด่า เออ
นอนนอนนอน
เอาความจำนะ
นอนนอนนอน โอ้นอน
อ่านอยู่นี่อ่านอยู่ อ่านอยู่ เสือโอ
โอ้
โอ
แม่
อ๋ออ๋อ เอาแย่งกันแล้วอ๋ออ๋อหายแล้วชู พี่พี่ลูกพี่พี่พี่เอานี่นี่
แม่ แม่ อ่ะ
เอาแย่งกัน
ใช้ใช้ใช้แบ่งกันดิกันลูกล่ะ ใช้ไป
นี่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 
ให้เอ้ยดินก่อนให้เอ้ยเบิ่งก่อน เน่เน่ลูกล่ะฟังแม่เว่าก่อน เนาะเอ้ยเอ้ยเอ้ยสิอ่านเอ้ยสิอ่านเนาะ
หาน้องใช่ลูกหาน้องใช่
เอ้ยอ่านก่อน
ไปป้อมมันสิ
อ่ะอ่านี่
เจ้าหายเจ้าหายให้เอ้ยอ่านก่อนแม่ให้เอ้ยอ่านก่อนล่ะ เน่เอ้ยเอ้ยจะหายเอ้ยเอาหายเอ้ยหาย
เอามาให้ได้อ่านก่อนให้ได้อ่านก่อน <laughs> ไป ไปหมดเลยบัดนี้บุเรืออย่างเลย
เอ้ยบอกอ่านแหละ
อ่ะ
บัดเชิญเพิ่นให้บ่มีไผเฮ็ดเพิ่นแล้วก็ให้
มาให้น้องอ่านกัน ให้น้องอ่านกันวะ อันตัวตัวเอื้อยตัวเอื้อยให้น้องก่อนเนาะ
โตเป็นเอื้อยโตต้องเสียสละให้น้องบ่แม่นบ่ โตก็เป็นเอื้อย กันยังบ่ได้บายหยังเลย
ใช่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 
ไก่ไก่
อันนี้ว้ามันยังกันเลย
ไก่
ว้าชุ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 อ่ะชุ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  ไปสิโยน
เต้น
เป็นบ้า
ไปสั่น
เฉย
ตีกัน
แตกเลย
อาหารเน่ก็ลูกเน่เม็ดจังเอาแล้วล่ะ
แม่
นี่ยังวอยังนี่
จุบยังไง จุบบันนี้
บอมี
อื้อ
เน่
บ่จุบ
เน่เน่
อ่า อะไรใบมาผสมกันไปจะได้ได้ใหม่มาไป
เน่ไปซื้อให้ใหม่อ่ะบ่
เอาเอา
เอาใหญ่ๆเลยบ่
เอา
เอาเลยเนาะ
เอาเอา
อยากไปโรงเรียนบ่
เอา
อยากไปโรงเรียนบ่
อ่ะเรียบร้อยเสียง
ว้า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 
เสียงสงบอย่างเรียบร้อย เดี๋ยวนี่ว่า เดี๋ยวยูริว่า
อันนี้
<laughs> หายเลย
ยาเขาจะแกล้งเอื้อยมาเอาลูกหล่ะจะตีกันลูกหล่ะเธอเธอจะซ่า
<laughs> เพิ่นว่าชูก็ตีกันแท้ใช่ไหมชูก็ใหญ่กันแท้หัวได้เนาะ <laughs>
แต่งแรงชาไปเล่นน้ำเขา นี่ไม่เยอะ
ไปไหมดูดิหนูเห่าอะไรนี่แก ไปไหม
เห็นไหมลุกได้ไหม
อ่านด้วยค่ะ
เอ๊ะอโอ อโอ ออูออู อู อู ออ่าง
<laughs>
อ เอกบ่อย เอก
เย้
อืม อ
ทับเอื้อยอยู่
อ
ยังไปยิ้ม
ออ่านปึ้ม
คนแดง ออกกำลังกาย
อยู่ข้างใน พี่แจ้งเอ่ยพี่เอ่ยดูละ
ยักใหญ่
อยู่
เสื้อผ้าโซ่
บตีกันเด้อลูกเด้อ
สบู่ทอง
ตอนแรกๆก็มาหยอกกันเลยต่อไปเพราะได้นี่ <laughs> น้ำหูน้ำตามาแล้วบาดเลย
อื ม อืม อืม บอกเขา เด็กอยู่นอกก่อน แม่บอกอะไร
เหงาเหงางองอ
หมูคนรอแฮะเห็นได้ลูก
สบู่ไว้สบู่
ไปได้ โอ้ยเนาะออกมาแล้วพันเข่าอีกแล้ว
เบิ่ง
อืมหมูดินน้ำมาโฉบหมูวันไหน
โอ้ มันบอกว่า
ไปแล้วบัดไหน
เนี่ยเนี่ยเนี่ย
มาเขียนพี่มานั่งเขียนพี่ลูก
สงสัย
ไป
สงสัยลูกสาวก็มาเขียนนี่
แดดเป็นโมเลย เบิ่งลูก หมูออกมาเด่นนอกพุ่นพากันข่าวมาเด่นใน อ่านอยู่ลูกสระไอ
โก้โก้
ฮะ
แล้วก็
ยังกบน่ะ โอ้จะไปเขียนจะไปเขียนจะตัวเองเดี๋ยวโมงามเด้ ไปสร้างนี่ไปตลาดบ่
ด้า
ไปซื้อยังน่ะ
แม่
ฮะ อยู่ไปซื้อลูกเอาเฮียจะไปนอนนะลูกกินดีๆ เอามานั่งกินข้างนอกนี่ ไปไปออกไปนอกไป
แล้ว
ไปพี่เบลออกมานอกพี่ลูก ออกมา เอาไปไป
อ่าปิดไฟนี่
แล้วปลามันจะใช้น่ะ
ฝามันอยู่โต๊ะเอาไง
ดิ มาดูก้อยลาบหมูเขาอีก <laughs> แล้วเลยบ่
ได้แล้วได้แล้ว
กันแล้วเนาะ เออไปตลาดเช้านี้ได้หมูนี่บ่
หมูกับซีหมู
ได้หมูกับสิ้นหมู
กับตีน
กับตีน
ตีนไก่
โอ้เนาะมักมาตีนเนาะ
อะไรอย่างอยู่ หาตัวหนูเห็ดและตีนมัน
ตัวอึดแท้ <laughs> ตลาดแดงก็ได้อยู่ตัว
บริเวณ
เออไปไปนั่งถ่าก่อนจะไปพี่น้องเลย
อ๋อ
เป็นยังลูกเป็นยังล่ะไพ่ตีน่ะ ประมนบ่ ประมนจะตีบ่
มา มา
จะไปเห็นยัง
นี่มาดูเบิ้ล
เออเขียนจะประมุนบ่ โอ้
มาเลยมาเลย ขอโทษเลยขอโทษเลย
ขอโทษป้าก่อน ขอโทษป้ามุนก่อน บอ
ขอโทษขอโทษ ขอโทษ
ขอโทษป้าก่อน ตี
ขอโทษสิขอโทษ เดี๋ยวมือขึ้นขอโทษ หาเนี่ยเกลือนดิเลย
โอ้เอาขนมมาให้วะ ให้กดว่าป้ามุนบาด
มาขอโทษป้าก่อน
ป้า
ขอโทษสิ
มามา
ขอโทษสิ ขอโทษป้าก่อนยกมือขึ้น
เอาขนมมาให้ป้ามุนบ่ บ่แม่นได้จ้ะ
นี่กันเองกันดิ เอากันเองแค่นี้แค่นี้ โทษสิโทษ
ไปเลย
ป้า
ไม่เหลืออยู่ไม่ได้
ป้าเอ้ย ป้าอันแบบคุณนะ
ใหญ่เลย เริ่มดื้อได้ใหญ่เลย
เล่นนะเพื่อนอะไร
มาเลยบ่ หืม
ไอ้อันหนังได้ละ
อันไหน
อันมันน่ะคือเป็นค่ะ
เพิ่นเด้อผู้
ต้องเป็นสีดำ
ตั้งไว้เพิ่นในโต๊ะผู้
หรือ หอมเหม็น เหม็น
หมินหมิน
อ่าสอนหนังสือกันบัด
เหม็น มัว
อ่าหมวก
สรุปแล้วป้าสอนหลานหลานสอนป้า
ป้าได้สอนเนาะ
ไป
หมอน
นี่มาหนังสือนี่มาหนังสือนี่
ใช้หมูลูกหมูเลย
เอาเอง ก็เป็น
โอ
เอง้เอ
เก่งนี่ยังไงนี่ ใช่ หมิ่นลูกหมิ่น
นี่ นี่หมาหมา
นี่หมา
หมาคือเหมือนมาจิ
หมวก
หมวก
หมอน
ซื้อแล้วใครบอกอะไร <laughs> หลานบอกป้าบ่
หนูด้วยสารหนูด้วยหนู
นอนนี่นอน
ไม่
ไม่เป็นจักเป็นไม่
ไม่
เฮ้ยเฮ้ยอย่าเด้ เฮ้ย
เดี๋ยว
เบลเบลไหนเบลว่าเบล
หนอน นี่โดนกรึบกรึบนะ
ไปนอนยากอะไรไปพาข่าวมาหน่อยจบคลิปแล้วบัดกินข้าวอย่างเดียวแล้วบัดนี้
มาแล้ว
เออ
เป้เป้
คือกับข่าวมาเดี๋ยวได้หิวข่าวแล้ว อยากกินข้าวเลยไปตลาดจื้ออยากกินเด้อ
แม่นเขาเที่ยงแม่บ่ แม่นเขาเที่ยงแม่ตัวบ่นะฮะ
เออ ข่าวเตียงคือข่าวเต้าแม่เจ้านะ
เออ
วันนี้กับนิ่งกันได้กับนิ่งกันนี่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 เพิ่นใส่กับปั้นรถนี่ เอ๊ยิ่งโตยิ่งเก่งขึ้นนะ
ใช้ลาบูบูลาบูบูใช้ลาบูเลย อู้ลาบูงามแน่นี่
เอาเต้นคณะบูบูอยู่
ไปเลย
แม่พี่ดอยเพิ่นอันนี้คือเพิ่นมีหมู่ถ้าเพิ่นมีหมู่เพิ่นสิไปเกาะขาแม่เพิ่นพุ่นน่ะ
สรุปคือบริยินแรง
<laughs> ยังบ่ได้เฮ็ดแล้วดอกแม่เพิ่นตอนนั้น อ่ะโอเคจะเล่าให้พี่น้องเนาะสำหรับคลิปนี้แม่น้องเปียวขอลาก่อนเด้อเนาะขอบคุณขอบคุณพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี คือเก่าคือเดิมเนาะที่เข้ามาติดตามนะครับชมซองของแม่น้องเปียวมาตลอดแล้วคลิปนี้กล่าวคำว่าสบายดีแล้ว
สบายดี
โอ้ยสบายดีเด้อ